วันที่หนึ่งมกรา ตอนนี้นะคะ abcfamily ช่อง Channel ในยอทอนะคะกำลังจะใกล้ on air แล้วแต่ แต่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  สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ลูกสาวฉัน ให้รหัสช่องมาค่ะ คือรหัสช่องอะต้องให้กับทางพี่โปรดิวนะคะที่เรา ดิวไว้ นะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกฉันยังไม่ตอบไลน์กลุ่มค่ะมีการตอบไลน์ส่วนตัวแล้วเพราะว่าฉันโทรไปไปวีนมานะคะแต่ว่าในส่วนของงานอาจจะยังไม่ได้ตอบก็เดี๋ยวจะต้องรอลุ้นกันนะคะรอลุ้นกันว่า อ่าจะยังไงนะคะ เป็นผลข้างเคียง ไม่นะ ทุกคนขอใจส้มอีกหน่อยค่ะอีกสามสิบใจส้มจะสี่ร้อยละ ให้มัน ฉันจะอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้อยู่นนท์ค่ะแต่ก็หลักๆก็อยู่กรุงเทพ แต่ว่าเป็นชาวนนทบุรี อืมได้มากแล้วค่อยรู้สึกแบบ fresh ขึ้นมาหน่อยขี้งอนจ้ะมันที่ชีรุ่นนี้ขี้งอนมากนะจ๊ะบอกก่อน บอกก่อน
Can't believe it ends this way. Thought you'd always
นะคะ
Now I gotta wonder what changed. Think I have to
<laughs>
walking all alone.
นี่มีกลุ่ม yes thank you Anna
Down the drain.
<laughs> We will live together and welcome the new year tomorrow. Yes, but I'm not I, I think I'm gonna live maybe before midnight in Thai or maybe after. Let me see tomorrow because I have to talk to my my sister and my mom.
Put me through and then say I'm done crying, but baby I don't.
มามาซิตาไม่ได้ยินคำนี้นานมาก เอ็นดูนะมา ไม่มีรูปลงแล้วอะทุกคน แบบมีรูปลงเลย ว้าว
Wake up sad, but go to bed so glad, knowing you know what you could have had. Now I'm choosing me.
อยู่รู้เหมือนกันว่าที่ชีรุ่นนี้น่าตีมาก
God forbid forever on my knees. No, you won't make
จริงเหรอ
Can't look me in the eyes. Good for you. I always think I knew.
พี่ขอตัวก่อนนะได้ค่ะ หน้าเหมียวจังทำไมพี่อาม ลูกลูกอามนี่คือแบบ คือเอ่อลูกค่อนข้างจะวาร์ปเก่งนะคะ เชลโทรทำการโทรจิกไปหลายสายโชคดีที่รับสายละรับสายละ Yeah, I have not finished my work now actually, but this is the last day of my office, like my my coworkers, my team, they can they work like the last day of the year. So I consider it's the last day of my work too, but I still have <gasps> so many things to do นะ อุ้ย คิดถึงเหมียว อยากเติมเหมียว ลงชุดว่ายน้ำสู้ ไม่โอ้ เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ ไม่รู้ค่ะไม่พูดถึงละ งอนบอกว่าจะไม่บอกว่าจะไม่โปเซ็กซี่เกิน อันนี้เซ็กซี่เกิน ที่คุยไว้ไม่ใช่แบบนี้ หนูชอบตอนพี่ผมพี่ก็ชอบตอนตัวเองผมยาว เพราะไม่งั้นพี่คงไม่ตอบผมถึงตู่ แต่ทำอะไรได้ล่ะ ตอนเนี้ยผมพี่ต้องการการดูแล And if I don't show up, I wish you a happy new year in the group chat. Okay, me too. Don't worry, we can still have to spend many, many years more นะ together. <laughs> Hello, บักมี Hello. Selamat malam. <laughs> โอเค นี่นี่ โอ้จบนี่ว่าบาปแปะอันนี้ก็ดีนะจ๊ะ แปะอันนี้ก็ได้อยู่นะจ๊ะ นี่ ได้นะ ใช่หมุย อยากให้มานะคะ ถ้าเกิดแบบ มีช่วงไหนว่าง แต่ถ้าเกิดแบบ ไม่ว่างก็จะจับตาดู หน้าจอเป็นอย่างดีเลยค่ะ <laughs> ทีมหน้าจอหน้าใจ Okay, great. You look so cute with bang. It's not like I not I'm not like you know uh ตั้งใจ I I not like mean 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 to do this. I don't mean to do this, but it's happened, so <laughs> Selamat malam. เดี๋ยวมีนาไปอะ มีนาไม่ได้ ไม่ได้ไปเข้ากองนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ สำหรับ ช่วงเวลานี้ ทุกคน จะมีคำถาม วันที่แต่งตั้งซุปเปอร์เชลร้องเพลงอะไร เชลร้องเพลงอะไรไปนะตอนนั้น ก็จะผิดค่ะเสียงนี่ไงตรงนั้นไหนจ้า ตามไออาร์มเป็นอย่างดีเชื่อไหมอุ้ยแต่ถ้าเราดูตอนนี้เขาก็จะเห็นป้าพี่มู เชลตามไออาร์มแล้วนะคะ ว่าให้ตอบ พี่มู ใช่ไหมล่ะ นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไว้เสียงก็คือเราเราเรา ต้องไว้ผ่านแอปหรือว่าไว้ผ่านไลน์ได้เลยไม่งั้นไม่งั้นต้องไว้เป็น voice memo เนาะ ขอให้เหมือนเดิมอ่า ไม่ต้องรักเท่าฟ้าใช่ไหม โอเคโอเคโอเค เก่งมาก ไว้ปกมาได้เลยโอเคครับ ขอบคุณใจส้มครับพี่ซอ เน่โอเคโอเคเพลงขอให้เหมือนเดิมเก่งมากทุกคนเก่งมากไปผมยาวสิบห้าเซนมีแค่นี้เลยผมอ่ะ คุณสนัน ไปผมมีแค่นี้เลยค่ะเตง มีอะไรเปลี่ยนไปเพื่อนดู เดซี่ หลังมากกว่าอืม คิดถึงพี่อย่าไปเติมแล้วเห็นไหมที่มีไป <laughs> อาจจะยังลูก I want to see her blonde พี่นิกกี้ขอบคุณค่ะ เออขนาดอยากแค่นี้ยังมาเจอ <laughs> ในข้างหน้า อุยล่าสุดเขานั่งดูใหญ่เลยเขาบอกว่าเออมันแบบ มันขึ้นมาอย่างนี้ได้หรอแล้วมันทำได้คือเขาไม่ question มากแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปทำบ้างก็เลยบอกว่าโทษนะ หน้าผากเรามีอยู่แค่นี้ จะไปทำอะไร ไม่พูดถึงเขาเซ็กซี่เกินลืมลืมจะไม่พูดถึงงอนอยู่ เซ็กซี่เกิน ที่คุยกันไว้ไม่ได้ขนาดนี้พี่มุกไปเคลียร์ไปเคลียร์ลูกคุณด้วยค่ะ ที่คุยไว้ที่บอก ไว้ไม่ใช่ขนาดนี้ หนูเช่าชุดอนุบาลไปแล้วค่ะจริงหรือเปล่าไหนสิ จริงหรือเปล่า Hello from Chile วันที่เก้าได้ยังคิดถึงเยา อยากมาเจอมันชิชิกันไหมคะหรือ อำลา ส่งนี้ หรือ อำลา ไม่โดนหลอกรอบที่เราก็ไม่ได้หลอกค่ะแค่พี่เซ็กซี่กว่าแต่รอบนี้ แต่รอบนี้พี่ไม่แข่งด้วยไงพี่ไม่แข่งด้วยก็คือพี่จะไม่ได้แต่งเด็กไปแข่งหนูก็คือพวกหนูเด็กแข่งกันเลย เอาไง ส่งม่อนชีชีไหม <laughs> อ๋อ ทรงนี้ก็ได้นะคะชอบค่ะแบบ อ๋อ อืม สิบเจ็ดตีมอนชีชี อันนี้คือบอกตีมันต้องมานะจ๊ะ ไม่ต้องอ่ะเพลงก็ติดหูเลยติดหูเลยจ้า มาบูไฮค่ะ ผมมันถือว่าแห้งไหมนะอย่างเงี้ย แต่งอะไรก็แต่งค่ะคนนี้อะไรวันนั้น เอาจริง นี่ก็ คิดนะว่า พูดอำลาเนี่ย เป็นอะไรที่เชลอะ ไม่อยากพูดเลย ไม่อยากพูดที่นี่คือ คือเราอะก็เข้าใจว่า คือ เราจำได้หมดอะ ว่า ใครทำอะไรให้เราบ้างใครแบบมีบุญคุณกับเราใครที่แบบ support เรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเชลแค่กลัวว่าแบบพอถึงเวลาหน้างานเราแบบ ตกใจตื่นเต้นหรือเวลาจำกัด อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบมีสิทธิ์ตกหล่นได้สูงหรือแบบ ลืมพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็เป็นเรื่องที่น่าเครียดนะ feel เหมือนตอบคำถามเลยเตง ใช่แต่คือเชลก็เชลก็ไม่รู้นะว่า เชลก็ไม่รู้นะว่าแบบหมายถึงแบบ เอ่อเวลาที่แบบ คนอื่นตอนตอนที่เราประกวดเนาะเราฟังอำลาเราก็จะรู้สึกแบบ อำลามันก็ feel นึงเหมือนว่าประมาณว่าก็อาจเหมือนสาระสำคัญของวันนั้นมันก็จะอยู่ที่การประกวดเนาะการอำลาก็คือเหมือนโอเค เป็น feel แบบส่งต่อส่งมอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเชลคือมันก็ คือมันก็มีคนได้ไปแล้วเชลก็เลยเป็น feel แบบอยากที่จะขึ้นไปแบบ แบบให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความรักที่เชลมีให้อะไรแบบนี้มากกว่าเชลอาจจะไม่ได้พูดแบบว่า เป็น list รายการขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเชลว่าอันนั้นเชลอาจจะแบบไปเขียนเป็นโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเอาแต่ว่าถ้าบนเวทีอ่ะ อืมกำลังคิดอยู่ว่า อาจจะไม่ได้ไม่ได้อยากใช้เวลาตรงนั้นเยอะ อะไรแบบนี้แอบจะใส่ไม่ต้องเครียดนะ ไม่คิดใส่ชุดอะไรนะบิกินี่ อ๋อไม่ใช่หมายถึงม่อนชิชิ <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละทุกคน อันนี้ใส่ชุดนอนน่ารัก ผมก็แห้งมากปลายผมสิบห้าเซนมากดูดิ คือฉันต้องพักผมจริงๆทุกคน เชลอยากทำผมบลอนด์มากหลังจากที่ใส่วิกกันนะแต่คือดูผมดิ น้องตุยนะ นี่ น้องตุยเย่วัตานาเบะไอกุเลย แต่คุณหมอชมนะ คุณหมอบอกว่า ผมหนามากข้างหลังเส้นใหญ่มากนะ แข็งแรง แต่มันไปขึ้นอยู่ข้างหลังค่ะคุณหมอ มันไม่ขึ้นข้างหน้าให้ค่ะ เออนี่ไม่ได้ไปตัดผมเลย คือตอนนี้กะว่าเดี๋ยวรอให้ผมแบบ ผมหายดีก่อนแล้วจะไปตัดเสร็จทรง จะทำทรงอะไรรู้ปะ จะทำทรงนี้ค่ะ วูฟคัตนี่เจอเลย Hair is cute, let it go and take care. Take a good care of hair. Yeah, P R I, yes, thank you. It's because I used them so much in the past year, like especially in this year. I do many things to my hair, so this is the revenge of my hair. They did it to me. อาเจงฮะ อันจะหรออะตะอะไม่เอาพี่ไมเคิลฮะ สาวบูครับฮะ ไม่เอาฮะ ไม่โทษนะ เล็บเชลคือสาวเกาหลี wolf cut สวยเซ็กซี่ขยี้ใจ ทุกคนพอเชลบอกเชลตัด wolf cut ทุกคนบอกหล่อ ทุกคนบอกเดี๋ยวมันจะหล่อจะเป็นพี่ไมเคิลคือ ทุกคนไม่คิดว่าเชลจะแบบเซ็กซี่ขยี้ใจบ้างหรอ ขยับแว่นเลย พี่ไมเคิลไม่ดีตรงไหน ปัดเปมาต้นสาวๆจะบ้า นี่นี่นี่เดี๋ยวเอารูปให้ดู ในหัวมันจะพี่ไมเคิล Really เฮ้ยพี่น่ารักนะ เห็นปะน่ารักไหม อันนี้แฟนคลับทำมาให้อ่ะจำได้ นี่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 มีอันนี้ โอ๊ะโอ๊ะแต่มันดึงออกมาได้ปะ ให้ทุกคนดู โชว์อีก นี่นี่เชลจำได้ปะ อันนี้พี่โบ๊ท พี่หมอโบ๊ท อันนี้พี่เค้ก ฉันเป็นหญิงสาวคนเดียวนะคะ ตอนนั้นสมัยสิบห้างงปะ เนี่ยเขาบอกว่าคนแก่ขึ้นอ่ะ จะชอบใช้คำว่าสมัย แล้วก็ชอบเล่าเรื่องเก่าๆเนี่ยนี่เชลรู้สึกว่าเชลอะเป็นแบบนั้นอยู่ ชอบเล่าเรื่องเก่าๆนี่แต่ก่อนเชลผมหยิกมากทุกคนเห็นปะ คือแต่ก่อนเชลผมหยิกมากแบบเป็นลอนอย่างนั้นเลย รูปนี้พี่ทำให้ โอ้ยใช่ไหมคะพี่วินขอบคุณนะคะ เก็บไว้อยู่ค่ะ เอายังไม่รู้อยู่เลย เรียลี่ แล้วมีทรงอื่นอีกไหม จริงก็ไม่ค่อยทำอะไรนะแต่ว่าเนี่ย คิดว่ารอบเนี้ย ถ้าหลังจากที่แบบมัน recovery fully อะค่ะ เชลก็ คิดว่า จะทำผมแบบ จึงจึงแน่ ไม่ค่อยทำอะไรเลยมีอ๋อมีหน้าม้าเคยมีแบบว่า นี่เล่าให้ฟัง ตอนสมัยเล่นหลานสาวในพล ข้างหน้าคือเชลอะตัดหน้าม้าจริงใช่ปะ ไปดูรูปได้ ตัดหน้าม้าจริง และเขาใส่วิกหน้าม้าไปแล้วเชลต้องยืดหน้าม้าข้างหน้า แต่ข้างหลังผมหยิก คือเป็นผมหยิกธรรมชาติตัวเองนะจ๊ะ แล้วเขาแบบดัดให้มันหยิกขึ้น แต่อันนั้นก็คือเป็นผมที่แบบ คืองงที่สุดในชีวิตแล้วก็คือข้างหน้าตรงข้างหลังหยิกอะทุกคน get ปะเป็น feel แบบ ข้างหน้าตรงเดะข้างหลังหยิกเป็นหย่อยอะ เฮ้ยแบบได้เหรอปีหน้ามีเป้าหมายอะไรใหญ่ๆที่อยากทำไหมคะ เนี่ยก็ยังถามตัวเองอยู่ถามว่าจริง ๆอ่ะโปรเจกต์ทำงานอ่ะมีเยอะมาก ถ้าหลังสายมู ใช่ใช่ใช่ เขาแบบแนะนำดีนะคะ คือจริงๆปีหน้าโปรเจกต์เชลเยอะมากแบบในเรื่องของธุรกิจเนาะ แต่สิ่งที่แบบว่าเชลอยากจะเพิ่มเติมก็คือน่าจะเป็น part ของ ฝั่งที่เชลรู้สึกว่าอยากทำอะไรมาให้กับแบบ ให้ทุกคนได้ติดตามกันหรือมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามกัน I miss your supranational Thailand journey, yes. I love that journey also, even though I'm not success, but I think it's one of my favorite part of my life. Like, it's a new thing. I get out of my comfort zone and I met so many good friends there. And I met the met the beautiful girl all around the world. So it's unforgettable journey for me. Happy New Year นะคะ You guys too ค่ะ Yeah, I'm Thai. Did you meet Tara? Yeah, of course.
Go to Philippines I wish I could นะ ปีนี้ปีหน้าก็ยังอยู่กับ โอเค สบายใจละ อยากเห็นเล่น <laughs> จริงๆ จริงๆ เชลแบบ อย่างที่เคยพูดเลยว่า มี passion เดียวเลยคืออยากเล่น จี แอล ถามว่า ละคร เอ่อ หนังไม่เคยเล่นเนาะ แต่ว่า มันก็ เอ่อ เชลเชลแบบ คือเชลชอบละครกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ อืม แต่ถามว่าเราก็เล่นมาเยอะมากๆ จนแบบว่า ไม่ได้ ก็ยังมี passion อยู่ แต่ก็ถ้าถามว่ามากที่สุดเลยอ่ะ ก็คืออยากเล่น จี แอล ใช่ จริงๆก็ชอบเล่นแนวซีรีส์นะ แบบถึงไม่แบบไม่ใช่ จี แอล ก็ ก็ชอบเป็นแนวซีรีส์เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าเออมัน มัน มันก็สนุก <laughs> นอนเวทีเลยอ่ะเขาดีก็เจงไปถนัดอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่ พี่เหรอ personal color พี่เป็นสีทอง แต่ sometimes ก็ have to be silver it depends อะ ขอบคุณค่ะนี่อะไรก็ดู จริงๆก็คือหลักๆก็คือเชลคิดว่าปีหน้า อยากหาอะไรทำให้ทุกคนแบบ เออ แบบ มีอะไรตื่นตาตื่นใจให้ทุกคนได้แบบ ได้ happy happy enjoy enjoy กันเชลก็หวังว่าทุกคนจะแบบว่า เออรอเชลได้ คือโอกาสอะมันเราไม่รู้หรอกเนาะว่า มันจะมาเมื่อไหร่ แต่แค่รู้สึกว่าเออ ถ้าเรามีโอกาสเราก็ทำทุกโอกาสให้เต็มที่อยู่แล้ว ผมแห้งจังมากค่ะ เพิ่งพูดเรื่องนี้ไป ขอให้เป็นบิวเชลนะ ขอบคุณค่ะ จริงๆ ขอให้เป็นปีของทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ เชลอะคิดว่าแต่ละปีของคนเราอะมันมีขึ้นมีลงเนาะ เชลอะไม่ค่อยคาดหวังว่า ปีหน้าฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้มาโดยตลอดอะไรเงี้ย แต่เชลจะเป็นคนที่รู้สึกว่า ทุกๆปีของฉันต้องเป็นปีที่ดี ฉันต้องได้อะไรจากปีนี้ อะไรแบบเนี้ย แล้ว มันก็ผ่านไปไวมากอะสำหรับปีปีนึงเนาะแบบผ่านไปไวจริงๆยิ่งปีนี้คือผ่านไปไวมากแบบตกใจ อาจจะเพราะว่าเราแบบทำอะไรใหม่ๆแต่ถามว่าในความ ในความไวเราก็รู้สึกเราทำอะไรไปเยอะมากๆเหมือนกัน หลักๆคือ เชลดีใจที่แบบมีกำลังใจดีๆนะคะ จริงๆมีทุกคนเป็นกำลังใจดีๆแบบให้เชลมากๆเชลถึงบอกว่าเชลก็อยากอยู่ตรงนี้แบบเพื่อที่อย่างน้อยๆทุกคนหันมาแบบเบื่อเบื่ออะไรเข้ามาเจอเชลเซ็งๆอะไรเจออะไรแบบไม่โอเคเข้ามาเจอเชลแล้วก็ ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ มีคนนี้มาขายขำมีคนนี้มาแบบ ส่งยิ้มให้กันปิ้วๆให้กันอย่างเงี้ยนึกออกไหมเชลก็แบบอยากอยากจะแบบเป็นอย่างนี้กับทุกคนตลอดไป เยอะๆเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่ปีนี้เราจริงเยอะมาก รักว่ำน้ำเหมือนกันนะคะ สรุปอะถ้ามาเจอเซ็งกว่าดูกันเรื่องปกติ <laughs> แต่อยากให้รู้ว่าวันไหนที่แบบว่าเออ ไม่ไหวจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้แบบว่าเออ คิดอะไรไม่ออกก็หันมายังมีนี่อยู่นะจ๊ะ มีนี่ปิ้วๆอยู่นะจ๊ะ เหมือนกันนะทุกคน ทำไมปีนี้มันผ่านไปไวจัง <laughs> ขอบคุณค่ะ I love you guys too. I talking that no matter what, like, yeah, we part or or no matter what you're facing, just remember if you guys turn back and look at me, I hope I will be the one that you guys can smile or laughing or can feel that I am here for you guys also. Like I can feel you guys, you also be there for me too. ความสุขผ่านไปไวเสมอก็จริง ปีหน้าเนี่ย น่าจะเป็นคือเชลรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราจะต้องเหนื่อยนะคะในช่วง ช่วงคือความหมายคือ ช่วงนี้ของเชลคือ มันเป็นแบบสภาพเศรษฐกิจแวดล้อมทุกอย่างเลยนะแบบมันเป็นช่วงสงครามช่วงนู่นช่วงนี้คือมันเป็นช่วงปีที่ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่อ่ะเราก็ต้องเหนื่อย